อยู่คันนี้อยู่ไหนอะ ลูกค้าบอกว่าอยู่พิษโลกคันเนี้ยอืมนี่ไงที่บอกว่าซื้อรถราคาถูกๆมา รถใหม่ป้ายแดงนะเว้ยรถ test drive สีทองไม่ชอบอยากได้สีแดงอาจจัดไป ตอนแรกจะ wrap สติ๊กเกอร์มันก็จะดูแปลกๆไงพอเปิดประตูมาเป็นสีทองพอนึกภาพออกปะ wrap สติ๊กเกอร์มันจะ wrap แค่ด้านนอกเนาะพอเราเปิดประตูมามันจะเป็นสีทองมันก็ดูแปลกก็เลยทำสีแม่งเลยจบ จบสวยกว่า เนียนกว่าแบบเนี้ย นี่ลูกค้าเดินเข้ามายังจำรถไม่ได้อะ อืม โคตรสดสีนี้โคตรสด มันก็ยังดูรู้เนาะเหมือนที่บอกอะ ไฟหน้ายังดูรู้ บันไดข้างดูรู้ไฟท้ายดูรู้กระจกท้ายดูรู้แต่งเอาก็ได้ อืมเดี๋ยวค่อยไปไล่เก็บแต่งเอา สีสดมาก แสบตา <laughs> สีนี้บอกเลยแสบตา มึงก็ไปล่ามเลยเดี๋ยวไปไล่จักรยานเขา ไปล่ามเลยอ่ะแค่นี้แหละแค่นี้แหละพอพอลูกค้ามารับรถแล้วอืม นี่อีกหนึ่งคันครับ สำหรับ Raptor V หก ครับทักทายวันหยุดครับวันอาทิตย์ก็ก็ต้องสีแดงนะวันอาทิตย์สีแดงฮะแต่ใส่สีเขียวเว้ยเออนี่คือ part แปลง Raptor V หก อะไหล่แท้นะเว้ยไม่ใช่อะไหล่จีนไม่ใช่นะนี่คือ ทำไมถึงใส่ป้ายแดงลูกค้าเขาไปซื้อรถป้ายแดงมาครับเป็นรถ test drive นะครับเออแล้วเขาก็ มันได้สีทองอ่ะคือมัดมือชกอ่ะแต่ได้ราคาที่ถูกไง ไปรถป้ายแดงรถ test drive วิ่งอยู่ประมาณเจ็ดแปดร้อยโลนะเออเขาก็ซื้อมาซื้อมาเสร็จเขาไม่ชอบครับเขาอยากได้สีแดง พ่นสีแดงใหม่หมดเลยนะ แล้วก็รวมถึง part แปลงแท้ Raptor เห็นป่ะดูดิ เออนี่นี่คือ part แปลงนะใส่ล้อใส่ยางฮอตไทด้วยชุดนี้ไปดูครับชุดนี้ก็มี เจ็ดแปดหมื่นแล้วเกือบแสนนะชุดนี้นะนี่ส่วนประตูครอบกระจกเห็นไหม ทำสีใหม่หมด มือเปิดทำสีนี่มาดูข้างใน ไม่ดูมาดูมาดูมาดู ไม่เนียนตรงไหนเอาปากกามาวงนะดูดูนี่ทุกจุดนะฮะดูนี่ นี่ จากรถสีทอง หรือพ่น หรือถอดพ่นทุกชิ้นหรือหรือหรือดูดูหรือมาดูหรือมาดูหรือมาดูนี่นี่อ่าอ้วเนี่ยหรือหรือพ่งโมเลยนี่นี่หรือทุกจุพ่นทุกจุนี่หรือมาดูนะเออนะนี่ กระบะเหล็ก Raptor เว้ย ไม่ใช่พลาสติกนะมึงเออนี่ นี่กระบะเหล็ก Raptor นะ โอ้โหแต่แต่มันยังดูรู้ไงว่ามันยังไม่ใช่ Raptor ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเออกันชนท้าย <laughs> กันชนท้ายยังไม่ใช่ Raptor ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะไฟท้าย นะลูกค้าบอกว่างบหมด เอ่อผู้ปกครองให้งบมาแค่นี้นะเออนะก็มันก็แต่งกันได้เนาะเออท่อท่อก็ยังไม่มีท่อคู่นะก็แต่งกันได้นะอ่าอันนี้ติดอ่าโลโก้ Raptor ของแท้นะครับ นี่ แท้ Ford Raptor มันจะโทรมาทำไมกันวะเออคนไร้งานอยู่เว้ยเฮ้ย เออ นี่นะอยากรู้ไหมเดิมทีมันสีอะไรเดิมทีมสีอะไรนู่นเนี่ยสีมัน สีทอง เออ เออ บันไดข้างยังดูรู้อยู่นะครับเห็นป่ะอ่าแต่งกันได้นะจะไปใส่ไฟฟ้า e-board บันไดข้างสไลด์หรือของแท้ Raptor อ่ะมันก็แต่งกันได้นี่อีกหนึ่งจุดครับไฟหน้า ไฟหน้า Raptor ไม่ใช่แบบนี้ ลูกแก้ว matrix นะมันจะเป็น แอล อี ดี matrix เนาะ ยังยังดูรู้อยู่นะแต่แต่ body คือมันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว เออดูดิ ฝากระโปรงกระจังกันชนอ่ะแท้ไม่แท้ดูอ่ะดูดูดิดูฝากระโปรง นะ เห็นป่ะอืม เฮ้ย Raptor S เว้ย Raptor S Raptor R เบื่อแล้วเห็นกันเต็มเลยอ่าเปลี่ยนเป็น Raptor S บ้างนะอืม กันชน คิ้วล้อ อ่าเรียบร้อยนะครับสวยจบสมบูรณ์แบบ อ่ะแค่นี้แหละแม่งไม่รู้ใครโทรมาตั้งหนาเนี่ย ไลฟ์งานอยู่อ่ะทักทายวันหยุดครับวันอาทิตย์ครับส่งงานเสร็จเดี๋ยวไปเที่ยวแล้วแค่นี้แหละ bye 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 ฝากไว้ด้วยครับร้าน Shana E-sport ที่ชลบุรีนะครับเอ่อแต่งแท้งแต่งฟอร์ดตึงตลอดนะครับ แค่นี้แหละเดี๋ยวขอรับสายก่อน โอเคครับเดินทางปลอดภัยครับ